สองข้อต้องระวังถ้าจะเอาบ้านเข้าไปขายฝากจำนอง คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมแม็กนะครับ จากเรื่องเล่าชาวอสังหานะครับ มีพี่น้องของเราทักเข้ามาถามในเพจว่า เขาเอาบ้านเข้าไปขายฝากจำนองไว้นะครับ ตอนนี้ติดอยู่ประมาณ แปดแสน กว่าบาทนะครับ ซึ่งมียอดผ่อนต่อเดือนเดือนละ เจ็ดหมื่น บาทเลยนะครับ ตอนนี้น้องเขาเริ่มจะผ่อนไม่ไหวแล้ว แล้วก็ถึงใกล้กำหนดเวลาในการจะต้องซื้อกลับคืน คือหาเงิน แปดแสน เนี่ยไปคืนในทุนเขา นี้ผมก็เลยจะให้คำปรึกษาน้องเขานะครับ ว่าทำยังไงในการ หาเงินมาไถ่ถอนจากในทุนท่านนั้นได้นะครับ ผมมีสองวิธีแก้ปัญหาบ้านติดขายฝากจำนองทำอย่างไร เดี๋ยวมาฟังกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ปัญหาของคนส่วนใหญ่ ในการที่จะเอาบ้านไปขายฝากหรือว่าจำนองกับบริษัทก็ดีกับบุคคลก็ดีนะครับ ส่วนใหญ่จะมีปัญหาด้านการเงิน อาทิเช่น ต้องการเงินหมุนไปลงทุนธุรกิจ นะครับ หรือว่าตอนนี้เราติดเครดิตบูโรไม่สามารถเอาโฉนดที่ปลอดภาระเนี่ยไปเข้าธนาคารได้ ทำให้จึงต้องเอาโฉนดแปลงเนี่ยไปเข้ากับขายฝากจำนอง ส่งผลให้ตอนผ่อน ต่อเดือนค่อนข้างสูงและดอกเบี้ยค่อนข้างสูงนะครับ ค่อนข้างสูงเลย ทำให้หาเงินก้อนในการผ่อนต่อเดือนไม่ไหว ไหนจะลงทุนธุรกิจต่ออีก ต้นทบดอก ดอกทบต้นไปเรื่อยๆ พอครบกำหนดชำระสัญญาหนึ่งปีต้องหาเงินต้น จำนวนหนึ่งที่เอาไปแล้วเนี่ยมาคืน ทำให้ไม่สามารถหาเงินต้นมาคืนในทุนได้ จึงถูกยึดบ้าน ยึดที่ดิน ยึดที่นาไปนะครับ อ่า อันนี้เป็นปัญหาหลักๆและส่วนใหญ่มากๆที่เข้ามาถามผมในเพจนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีคำตอบให้นะครับ ว่าจะทำอย่างไร วางแผนยังไง ถึงจะนำบ้านซื้อกลับคืนมาได้นะครับ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่บ้านติดขายฝากอยู่ หรือว่าคุณกำลังคิดจะเอาโฉนดไปเข้าขายฝากจำนอง ผมมีสองวิธีที่คุณจะต้องดู ก่อนที่จะเอาบ้านเข้าขายฝากจำนอง เพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยโหดๆ และสุดท้ายบ้านก็ถูกยึดไปในที่สุด วิธีที่หนึ่ง วางแผนการซื้อบ้านกลับคืน วางแผนการซื้อบ้านกลับคืนคืออะไร นั่นก็คือดูศักยภาพในการที่จะซื้อบ้านกลับคืนของเรา อาทิเช่น ถ้าเราติดบูโร เราจะวางแผนยังไง ถ้าเอาบ้านไปเข้าขายฝากแล้วจะซื้อกลับคืน ในเวลาเท่าไหร่ ครับ หรือว่า คุณต้องการใช้เงินด่วนไปลงทุนธุรกิจ และกี่เดือนเงินก้อนนั้นถึงจะหมุนกลับมาในการที่จะไปไถ่ถอนโฉนดกับนายทุนท่านนั้น เพื่อไม่ให้โฉนดหรือบ้านถูกยึดนั่นเองนะครับ วิธีที่สองนะครับ นั่นก็คือการตรวจเช็คเอกสารก่อนเซ็นสัญญานะครับ เราต้องเช็คอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ ดอกเบี้ย ดอกเบี้ยที่เรารับไหวควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ค่าเฉลี่ยของดอกเบี้ยที่ผมเคยเห็นมานะครับ อยู่ที่ร้อยละหนึ่งถึงร้อยละสองบาท สองเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ ต่อเดือนนะครับ อ่า อันนี้คือค่าเฉลี่ยดอกเบี้ย ขึ้นอยู่กับว่านายทุนจะให้คุณเท่าไหร่ และคุณก็ต่อรองดูนะครับ อย่างที่สองที่คุณต้องดูก็คือ ยอดในการผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่ต่อเดือนนะครับ เป็นแบบฟิกเดือนละ สองหมื่น ทุกเดือนไปตลอดครบสัญญา หรือว่าเป็นขั้นบันได สองหมื่น สี่หมื่น หกหมื่น มิฉะนั้นตอนงวดหลังๆ คุณอาจจะผ่อนไม่ไหวก็ได้นะครับ อย่างที่สามที่คุณจะต้องดูนั่นก็คือการผ่อนของเราเป็นแบบลดต้นลดดอก หรือว่าจ่ายเฉพาะดอกอย่างเดียวนะครับ และอย่างสุดท้ายนั่นก็คือระยะเวลาในการไถ่ถอนโฉนดคืน อย่างเช่นเขาให้สัญญากับเราว่า หนึ่ง ปีคุณต้องหาเงินก้อนที่คุณเอาไปมาคืนนายทุนให้ได้ หรือว่า สอง ปี คุณต้องหาเงินก้อนมาคืนนายทุน เพื่อที่จะไถ่ถอนโฉนดออกไปได้ และมีและนะครับ คุณต้องสอบถามนายทุนแล้วก็ดูในสัญญาว่าถ้าเราไถ่ถอนก่อนกำหนดมีค่าปรับ อะไรไหม มีค่าปรับเท่าไหร่นะครับ เพราะผมเคยเห็นลูกค้าไทยๆหลายๆคนเข้ามาถามว่า พี่ ทำไมผมไถ่ถอนก่อนกำหนด ทำไมมีค่าปรับ เพิ่มขึ้นมาแสนสองแสน ซึ่งสิ่งนี้ ก็ต้องไปอ่านที่สัญญานะครับ ว่าเขาระบุไว้ไหม ถ้าไถ่ถอนก่อนกำหนดคุณต้องเสียค่าปรับเท่าไหร่ อ่า ทุกคนพอเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ ว่าเราควรเตรียมตัวอย่างไร ถ้าบ้านติดขายฝากจำนอง
ของพี่เนี่ยคือเป็นยังไงคะติดจำนองขายฝากเนาะ
ใช่
กับบุคคลอื่นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ที่ไม่ใช่ธนาคารเนาะ
ใช่
แล้วทีนี้เราจะทำเรื่องซื้อคืนถูกไหมคะ
ใช่
จากรายเดือนที่เราจะต้องจ่ายมันมุกงไหมคะ
ก็หลักหมื่นเนาะหลักหมื่นนะลดลงมาเหลือหลักพันนี่ก็โอเคนะ
หลัก อ๋อ
<laughs> นะคุณแม็กเดินเรื่องดีอ่ะแบบเออตามลูกค้าดีอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วยแบบผ่านอ่ะ
ค่ะ
คือแบบ
อืม
โอเคนะประทับใจอยู่
จากอืมแล้วเคสนี้คือคิดคิดไหมคะว่าตัวเองจะแบบผ่านอะไรเงี้ยมีวันนี้ <laughs> เรา
กังวลเหมือนกันนะตอนแรกอะที่โทรที่ที่หมั่นโทรหาไม่ใช่เลยหรอกมันคือมันห้าสิบห้าสิบเนาะ
เออ
แบบมันก็ลุ้นน่ะ
ค่ะ
แต่คุณแม็กก็เดินเรื่องให้ลูกค้าดีนะแนะนำเลย